จินตนิยายสมัยพุทธกาล อิงหลักธรรมพุทธศาสนา ผู้สละโลก จากปลายปากกาของอาจารย์วศิน อินทสระ ตอนที่สิบสี่ ประกาศความเลื่อมใสของตน ต่อพระศาสดา พระสารีบุตรนั้นเลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนัก และกล่าววาจาแสดงความเลื่อมใสของตน ให้ปรากฏอยู่เนืองๆ ครั้งหนึ่ง เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ณสวนมะม่วง ของปาวาลิกะเศรษฐี เขตเมืองนาลันทา พระสารีบุตรเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วกราบทูลว่า ข้าพระองค์เลื่อมใส พระผู้มีพระภาคยิ่งนัก แน่ใจว่าทั้งในอดีตอนาคต และปัจจุบัน ไม่มีสมณะหรือพราหมณ์อื่นใด จะมีความรู้ยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาคทางพระสัมโพธิญาณ ดูก่อนสารีบุตร พระศาสดาตรัส เธอรู้หรือว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต และในอนาคต ที่มีศีลอย่างนี้ มีธรรมอย่างนี้มีพระปัญญาอย่างนี้ มีวิหารธรรมอย่างนี้มีความหลุดพ้นอย่างนี้ เธอจึงกล้ากล่าวอภิสวาจาอันประเสริฐบรรลือสีหนาฏต่อหน้าเราตถาคตอย่างนี้ ไม่เลยพระเจ้าข้า พระสารีบุตรทูลตอบข้าพระองค์ไม่ทราบถึงวิหารธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในอดีตและในอนาคตเลย ช่างเถิดสารีบุตรแต่เราผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในปัจจุบันนี้ เธอรู้หรือว่ามีศีลอย่างนี้มีธรรมอย่างนี้มีปัญญาอย่างนี้มีวิหารธรรมอย่างนี้มีความหลุดพ้นอย่างนี้ มิได้เลยพระเจ้าข้า ดูก่อนสารีบุตร เมื่อเธอไม่มีเจโต ปริยญาณ ในอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบันดังนี้แล้วไฉนเล่าเธอจึงกล้าเปล่งอภิสวาจา บรรลือสีหนาฏต่อหน้าเราว่า ไม่มีใคร มีความรู้ยิ่งไปกว่าเราในทางสัมโพธิญาณ ข้าแต่พระธรรมราชา แม้ข้าพระองค์จะไม่มีญาณอย่างทราบ ถึงวิหารธรรมเป็นต้น ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จริง แต่ข้าพระองค์ก็พอทราบอาการที่เป็นแนวของธรรมได้ พอเปรียบเทียบได้ เปรียบเหมือน นครที่มีป้อมปราการแน่นหนา มีกำแพงและเชิงเทินมั่นคง มีประตูเพียงประตูเดียว คนยามเฝ้าประตูพระนครนั้นเป็นคนฉลาด คอยห้ามคนที่ควรห้าม อนุญาตให้เข้าเฉพาะคนที่ควรอนุญาต เขาเที่ยวตรวจดูตามแนวกำแพงรอบๆเมือง ไม่เห็นช่องกำแพงแม้เพียง พอแมวลอดได้ จึงคิดว่าสัตว์ที่มีร่างใหญ่จะเข้าออกเมืองนี้ จะต้องเข้าออกทางประตูนี้เท่านั้นฉันใด ข้าพระองค์ก็ฉะนั้น พอทราบอาการที่เป็นแนวธรรมได้ ข้าพระองค์ก็คิดว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีมาแล้วในอดีต และที่จะอุบัติขึ้นในอนาคต ล้วนทรงละนิวรณ์ห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งใจ ทอนกำลังปัญญา ล้วนมีพระมนัสตั้งมั่นในสติปัฏฐานสี่ เจริญสัมโพชฌงค์เจ็ดได้ตามเป็นจริง จึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แม้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในปัจจุบันนี้ก็ ทรงละนิวรณ์ห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งใจ ทอนกำลังปัญญา มีพระมนัสตั้งมั่นในสติปัฏฐานสี่ เจริญสัมโพชฌงค์เจ็ดได้ตามเป็นจริง จึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ผู้เจริญ พระสารีบุตรกราบทูลต่อไป คราวใดที่ข้าพระองค์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค เพื่อฟังธรรมคราวนั้น พระองค์ทรงแสดงธรรมอย่างยอดเยี่ยม ประณีตยิ่งนัก ทั้งฝ่ายกุศล อกุศล พร้อมทั้งอุปมาอุปไมยอันไพเราะยิ่ง พระองค์ทรงแสดงธรรมพร้อมอุปมาอย่างใด ข้าพระองค์ก็สามารถรู้ตามเข้าใจได้ซึ่งธรรมนั้น ได้ถึงความสำเร็จธรรมบางส่วน คือเข้าถึงธรรมบางส่วน ในธรรมทั้งหลายแล้ว จึงเลื่อมใสพระองค์ยิ่งนักว่า พระผู้มีพระภาคตรัสรู้เองโดยชอบแน่แล้ว พระธรรมอันพระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว พระสงฆ์สาวกของพระองค์เป็นผู้ปฏิบัติชอบแล้ว ต่อจากนั้นพระสารีบุตรได้สรรเสริญพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแล้ว อันทำให้ท่านเลื่อมใสอื่นๆอีกอันมาก ในที่สุดพระสารีบุตรได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระจอมมุนี สิ่งใดที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาปรารถนาความเพียร มีความเพียรมั่นคง จะพึงบรรลุได้ด้วยเรี่ยวแรงกำลัง ความเพียรและความบากบั่นของบุรุษ สิ่งนั้นอันพระผู้มีพระภาค ได้บรรลุเต็มที่แล้ว อันหนึ่งพระผู้มีพระภาค ไม่ทรงหมกมุ่นพัวพันในกามสุข อันเป็นของเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐ ไม่เป็นประโยชน์แท้จริง พระองค์ไม่ประกอบตนด้วยอัตติกิลมัฏฐานุโยค การทำตนให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์ สิ่งนั้น ทำให้เป็นทุกข์เปล่าๆ ไม่ประเสริฐเลย พระผู้มีพระภาคเมื่อจำนงหวังอยู่ ย่อมได้ฌานสี่โดยไม่ยาก อยู่สบายในปัจจุบันได้ตามพระประสงค์ ข้าแต่พระจอมมุนี ถ้ามีใครถามข้าพระองค์ว่าพระสมณะหรือพราหมณ์เหล่าอื่น ทั้งในอดีตและในอนาคต ที่มีความรู้เยี่ยมยิ่งกว่าพระองค์ มีอยู่หรือไม่ ข้าพระองค์ก็จะตอบว่าไม่มีเลย ถ้าเขาถามว่าในปัจจุบันเล่า มีไหม ข้าพระองค์ก็จะตอบว่าไม่มี ถ้าเขาถามว่าสมณะหรือพราหมณ์ในอดีตและในอนาคต ที่มีความรู้เท่าพระผู้มีพระภาคในสัมโพธิญาณมีอยู่หรือไม่ ข้าพระองค์ก็จะตอบว่ามีอยู่ ถ้าเขาถามว่าในปัจจุบันเล่ามีไหม ข้าพระองค์จะตอบว่าไม่มี ถ้าเขาถามว่าเหตุไรท่านสารีบุตรจึงตอบรับบางอย่าง ปฏิเสธบางอย่าง ข้าพระองค์พึงตอบเขาว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในอดีตและอนาคต เป็นผู้มีความรู้เสมอกับพระองค์ ในสัมโพธิญาณ แต่ข้อที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองพระองค์จะอุบัติขึ้น พร้อมกันในโลกธาตุเดียวกันนั้น เป็นไปไม่ได้ ข้าแต่พระตถาคตเจ้า เมื่อเขาถามอย่างนี้ ข้าพระองค์ตอบอย่างนี้จะถือว่ากล่าวตามพระพุทธพจน์หรือไม่ หรือว่ากล่าวแก้ถูกต้องเหมาะสมแลหรือ ข้าพระองค์ไม่พึงเป็นผู้ควรติเตียนแลหรือ พระธรรมราชาตรัสว่าถูกแล้วสารีบุตร ถูกแล้ว เธอกล่าวแก้ ชอบแก่คำถามแล้ว เมื่อพระศาสดาตรัสดังนี้ พระอุทายีซึ่งนั่งอยู่ในที่นั้น ได้กราบทูลขึ้นว่า อัศจรรย์นัก พระเจ้าข้า ไม่เคยมีมาได้มีขึ้นแล้ว คือข้อที่ ความมักน้อย ความสันโดษ ความขัดเกลามีอยู่แก่พระผู้มีภาค ผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากถึงปานนี้ แต่ไม่ทรงแสดงพระองค์ให้ปรากฏ พระองค์ผู้เจริญ ถ้าพวกเดรัจฉีปริพาชกได้เห็นธรรมอย่างนี้ในตนแม้สักข้อหนึ่ง พวกเขาจะต้องยกธงเที่ยวประกาศให้คนทั้งหลายรู้เป็นอันแน่แท้ พระทศพล ทรงรับถ้อยคำของพระอุทายีนั้นว่าเป็นความจริง และตรัสกับพระสารีบุตรอีกว่า สารีบุตร ด้วยเหตุนี้ เธอพึงกล่าวธรรม มีปริยายนี้เนืองๆ แก่ภิกษุภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เพราะว่าคนบางพวกอาจมีความสงสัยเคลือบแคลง ในตถาคตอยู่ เมื่อได้ฟังธรรมปริยายนี้แล้ว จะละความสงสัยเคลือบแคลงนั้นเสียได้ ธรรมปริยายนี้ชื่อ สัมปสาทนิยะ เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส เพราะพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา ได้ประกาศความเลื่อมใส ของตนเฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค อีกครั้งหนึ่ง พระตถาคตเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่ทรงแสดงเป็นคู่ๆ เช่นท่อน้ำไหลออกจากพระหัตถ์ข้างซ้าย ท่อไฟไหลออกจากพระหัตถ์ข้างขวาเป็นต้น แล้วเสด็จจำพรรษาณดาวดึงส์พิภพ โปรดพุทธมารดาในวันออกพรรษาเสด็จลงจากเทวโลก ณ สังกัสสนคร เมืองที่พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรอยู่ในเวลานั้น ขณะที่พระศาสดาหยุดประทับอยู่ที่ประตูเมือง สังกัดนครนั่นเอง พระสารีบุตรมาถวายบังคมพระจอมมุนี ได้เห็นพุทธสิริความสง่างามของพระพุทธองค์ อันตนไม่เคยเห็นมาก่อน จึงประกาศความเบิกบานพอใจขึ้นว่า พระศาสดาผู้มีวาจาไพเราะ ทรงเป็นอาจารย์ของคณะ เสด็จมาจากเทวโลกอย่างนี้ ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลย ดังนี้แล้ว กราบทูลพระศาสดาว่า พระเจ้าข้าวันนี้เทวดา และมนุษย์ต่างกระยิมยินดี ต่อพุทธภาวะปรารถนาเป็นอย่างพระองค์เหลือเกิน พระจอมมุนีตรัสว่า สารีบุตรเอ่ย ธรรมดาว่าพระพุทธเจ้า ประกอบด้วยคุณเห็นปานนี้ ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้น เป็นปราชญ์ขวนขวายในฌาน ยินดีในพระนิพพานอันเป็นธรรมที่ออกจากกาม สงบระงับเยือกเย็นเต็มที่ เทวดาและมนุษย์ย่อมกระยิมยินดีต่อพระพุทธเจ้าเช่นนั้น ท่ามกลางยมกปาฏิหาริย์ สมาคมอันยิ่งใหญ่นี้ ความเป็นผู้มีปัญญากว้างขวาง สุขุมลุ่มลึกของพระสารีบุตรได้ปรากฏแล้วแก่ชุมชนบริษัททั้งปวง ทั้งเทวดาและมนุษย์ เพราะในสมาคมนี้ได้มีการถามและตอบปัญหาธรรมเป็นอันมาก พระศาสดาได้ตรัสถามปัญหาหลายหลาก เพื่อประกาศความรู้ทั่วถึงธรรมแห่งสาวกของพระองค์เป็นลำดับชั้น พวกปุถุชนไม่อาจแก้ปัญหา อันเป็นวิสัยของพระโสดาบันได้ แม้พระโสดาบัน ก็ไม่อาจแก้ปัญหาในวิสัยพระสกทาคามี พระสกทาคามีก็ไม่อาจแก้ปัญหา ในนิสัย ของพระอนาคามี พระอนาคามีไม่อาจแก้ปัญหาในวิสัยของพระอรหันต์ แม้พระอรหันต์ธรรมดา ก็ไม่อาจแก้ปัญหาในวิสัย ของพระมหาโมคคัลลานะได้ พระโมคคัลลานะ ก็ไม่อาจแก้ปัญหาในวิสัยของพระสารีบุตร แม้พระสารีบุตร ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาในวิสัย ของพระพุทธเจ้าได้เช่นกัน พระศาสดาทรงทอดพระเนตรทิศทั้งปวง สถานที่ทั้งปวงมีเนินอันเดียวกัน คือมองดูเป็นพืชเดียวกัน ล้อมล้นด้วยฝูงชนผู้มาเฝ้า ทรงถามปัญหาสุดท้ายในวิสัยแห่งพระพุทธเจ้า ทรงดำริว่าสารีบุตรมีปัญญามากก็จริง แต่ไม่อาจตอบปัญหาอันเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่ให้ใน ถ้าให้ใน สารีบุตรตอบได้จึงทรงประทานใน พอได้ในเท่านั้น พระธรรมเสนาบดี ก็สามารถแทงทะลุปัญหา เป็นร้อยในพันใน ผู้อื่นนอกจากพระศาสดาแล้วไม่มีใคร มีปัญญาเสมือนพระธรรมเสนาบดี จนได้รับยกย่องจากพระทศพลว่า เป็นพระสาวกผู้เลิศทางปัญญา หาอะไรเปรียบได้ยาก หยาดฝนในท้องฟ้าก็น้อยไป เม็ดทรายในมหาสมุทรก็น้อยไป แผ่นดินว่ากว้างใหญ่ก็ยังไม่เท่าปัญญาของพระสารีบุตร ท่านเป็นผู้มีปัญญาเกินเปรียบ ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญาเห็นปานนี้ เมื่อพระศาสดาไม่ประทานใน ก็มิอาจวิสัชนาปัญหา ในพุทธวิสัยได้ ดูเถิด พระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมากเพียงใด เพราะทรงสั่งสมพระปัญญาบารมีมา เป็นเวลาเนิ่นนานสุดจะคลนาได้ ภิกษุทั้งหลายชมเชยพระสารีบุตรว่า คนทั้งหมดที่มาประชุมกัน ไม่อาจแก้ปัญหาใดได้ พระสารีบุตรผู้เดียวเท่านั้นแก้ปัญหานั้นได้ พระศาสดาตรัสว่า เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น มีความยุ่งยากเกิดขึ้น คนผู้ไร้ปัญญามาประชุมกัน แม้มากเป็นจำนวนพัน คร่ำครวญอยู่ต้องร้อยปี บุคคลผู้มีปัญญารู้อรรถ แห่งภาษิตเพียงคนเดียวเท่านั้นประเสริฐกว่า เพราะสามารถเบื้องคนเป็นอันมาก จากทุกข์ได้ พระธรรมราชาตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรสามารถแก้ปัญหา ที่มหาชนไม่อาจแก้ได้ในบัดนี้ เท่านั้นก็หาไม่ แม้ในกาลก่อนก็เคยแก้มาแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้ว ตรัสเล่าเรื่องปัญญาในอดีตของพระสารีบุตรดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ได้สละทรัพย์สมบัติออกบรรพชาเป็นฤาษี บำเพ็ญเพียรจนได้อภิญญาและสมาบัติ อาศัยอยู่ใน หิมวันตประเทศ มีฤาษีเป็นจำนวนมากเป็นบริวาร ต่อมาหัวหน้าศิษย์ ของพระโพธิสัตว์นั้น ออกจากป่าเข้าไปในเมือง เพื่อลิ้มรสเปรี้ยวรสเค็มบ้าง ได้พาหมู่ฤาษีครึ่งหนึ่งไปด้วย เมื่อหัวหน้าศิษย์จากไปแล้วไม่นานก็ถึงการที่ฤาษีโพธิสัตว์จะมรณภาพ พวกศิษย์พากันห้อมล้อมถามอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ได้บรรลุคุณวิเศษอะไรบ้าง ท่านอาจารย์ตอบว่า ไม่มีอะไรเลยสักหน่อยหนึ่ง นัตถิกินจิ อย่างนี้แล้วมรณภาพไป เกิดในพรหมโลกชั้นอภัสรา ธรรมดาพระโพธิสัตว์ แม้จะได้อรูปฌาน ก็ไม่ได้ไปบังเกิดในชั้นอรูปพรหม ศิษย์ทั้งหลายสำคัญหมายว่า อาจารย์ไม่ได้บรรลุอะไร จึงไม่ได้ทำสักการะในการฌาปนกิจศพ ได้แต่ชวนกันเศร้าโศกคร่ำครวญ เมื่อหัวหน้าศิษย์กลับมา ไม่เห็นอาจารย์จึงถาม ทราบความว่าอาจารย์สิ้นชีวิตเสียแล้ว ถามศิษย์ร่วมสำนักว่า ก่อนตายท่านทั้งหลายได้ถามถึงคุณวิเศษที่อาจารย์ได้บรรลุหรือไม่ ได้ฟังศิษย์ร่วมสำนักเล่าถึงคำพูดของอาจารย์แล้วก็เข้าใจความหมายว่า อาจารย์ได้บรรลุอากินจัญญายตนะฌาน เป็นฌานลำดับที่เจ็ด จึงบอกศิษย์ร่วมสำนักของตน แต่คนอื่นๆหาเชื่อไม่ พระโพธิสัตว์ทราบเรื่องนี้แล้ว จึงลงจาก พรหมโลกด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่ แสดงตนให้ปรากฏ สรรเสริญคุณของหัวหน้าดาบสว่า คนอื่นจำนวนพันหาปัญญามิได้ พากันคร่ำครวญอยู่แต่ผู้มีปัญญาเพียงผู้เดียว รู้ความหมายแห่งคำสุภาษิต เป็นผู้ประเสริฐกว่าคนอื่นจำนวนนับพันนั้น พระศาสดาตรัสว่า หัวหน้าศิษย์ในครั้งนั้นคือพระสารีบุตรในการครั้งนี้ ส่วนอาจารย์คือ เราตถาคตนี่เอง อีกเรื่องหนึ่ง พระตถาคตเจ้าทรงยกย่องพระสารีบุตรว่า เป็นบุรุษผู้สูงสุด เพราะเป็นผู้มีคุณสมบัติแห่งบุรุษผู้สูงสุดนั้นมีเรื่องย่อดังต่อไปนี้ วันหนึ่งภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นประจำ ประมาณสามสิบรูปมาสู่สำนักของพระศาสดา พระพุทธองค์ทรงตรวจดูอุปนิสัยแห่งภิกษุเหล่านั้น แล้วทรงทราบว่า มีอุปนิสัยแห่งอรหัตผล แต่ต้องอาศัยการตอบปัญหาของพระสารีบุตร พระองค์จึงรับสั่งให้พระสารีบุตรเข้าเฝ้า ตรัสถามปัญหาเกี่ยวกับอินทรีย์ห้าคือ ศรัทธาวิริยะสติ สมาธิและปัญญาว่า สารีบุตร เธอเชื่อหรือไม่ว่าอินทรีย์ห้ามีศรัทธาเป็นต้น ที่บุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมยังลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด พระธรรมเสนาบดีกราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ อินทรีย์ห้ามีศรัทธาเป็นต้น อันบุคคลใดไม่อบรมให้มาก ไม่ทำให้แจ้งด้วยตนเอง ไม่ถูกต้องแล้วด้วยปัญญาของตนเอง ผู้นั้นยังต้องเชื่อผู้อื่นอยู่ในเรื่องนี้ ภิกษุทั้งหลายติเตียนพระสารีบุตรว่า แก้ปัญหาไม่ตรงอวดเก่ง ไม่ยอมเชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคทรงทราบคำติเตียนของภิกษุทั้งหลาย แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ใครๆไม่พึงติเตียนสารีบุตร สารีบุตรไม่ต้องเชื่อผู้อื่นอีกแล้วในเรื่องฌานวิปัสสนามรรคผล เพราะสารีบุตรได้บรรลุเอง ได้เห็นเองแล้ว ไม่ต้องมีผู้อื่นเป็นปัจจัยในเรื่องความเชื่ออีกต่อไป ดังนี้แล้วตรัสชมพระสารีบุตรว่า บุคคลใดไม่เชื่อง่าย รู้จักพระนิพพานอันเป็นปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ ตัดวัฏฏะได้แล้ว กำจัดโอกาสแห่งการเกิดใหม่ได้แล้ว เพราะละเสียได้ทั้งบุญและบาป คลายความหวังทั้งปวงออกหมดแล้ว บุคคลเช่นนั้นแหลเป็นบุรุษผู้สูงสุด